นุชี่นายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยโพสต์ปมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบนสุพรรณหงส์ จากกรณีที่โลกออนไลน์กำลังให้ความสนใจและพูดถึงอย่างมากสำหรับประเด็นแบนสุพรรณหงส์จนมีแฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบนสุพรรณหงส์ติดเทรนด์ไปเป็นที่เรียบร้อย ผู้กำกับชื่อดังหลายคนต่างออกมาประกาศขอถอนตัวไม่เข้าร่วมงานในปีนี้ ล่าสุด นุชชี่อนุชาบุญยวัฒนะ นายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์เฟซบุ๊ก อนุจาบุญยวัฒนะบอกว่า นุชี่ในฐานะที่เป็นนายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย เป็นหนึ่งในคณะกรรมการจัดงานรางวัลสุพรรณหงส์ปีนี้ค่ะ นุชี่ไม่ได้รับทราบมาก่อนว่าจะมีกติกาที่กีดกันภาพยนตร์อิสระเรื่องเวลา Anatomy of Time ที่ปรากฏเป็นข่าวในขณะนี้รวมทั้งตัวนุชี่เองก็เป็นคณะกรรมการรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด ที่ร่วมตัดสินมอบรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมให้กับเรื่องเวลาด้วยค่ะ นุชี่ไม่เห็นด้วยกับกติกาดังกล่าวนี้อยู่แล้วพรุ่งนี้จะไปประชุมกับทางสมาพันธ์เพื่อหาคำตอบและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้มีปัญหาในวงการภาพยนตร์ไทยหลายอย่าง จะพยายามค่อยๆหาทางแก้ไปค่ะ ส่วนงานรางวัลสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยจะจัดขึ้นในวันที่ สี่ เมษายนนี้ เวทีของเราเปิดโอกาสให้ภาพยนตร์ทุกๆเรื่องและผลรางวัลเกิดจากคะแนนโหวตของผู้กำกับภาพยนตร์ไทยร่วมกันลงคะแนนค่ะ ปีนี้งานประกาศรางวัลสมาคมมาในธีม Freedom of Speech ทางสมาคมไม่ได้ของบหน่วยงานภาครัฐมาจัดงานเพราะไม่ต้องการให้มาแทรกแซงห้ามแสดงความคิดเห็น ห้ามพูดโน่นพูดนี่จึงขอเชิญคนทำหนังไทยทุกท่านเข้าร่วมงานค่ะ เราอยากฟังเสียงของทุกท่านนะคะ